ไปแล้วก้อนหินฟีฟ่าแล้วต่อไปก้อนต่อไป
แจกนะมีอะไรแจกเอออันนี้ไม่ดื้อแล้วมันก็ไม่แจกดีดื้อจะให้ให้ มันดีไม่ดื้อให้ให้ ไม่ได้ดื้อเหรอ
ไปเร็ว
อะไรเนี่ย แก้วใครมาเนี่ย พ่อ ใครใครเห็น พ่อ มันอยู่ตรงไหนเอา เมื่อกี้มันอยู่ตรงไหน ข้างล่าง ไม่เจอตาเลยเอา เขาให้เห็นเอาเขาให้เห็นตาเลย โอ้ภูเขาใหญ่ แม่ครับ
โอเค หินถ้ำมองลูก
ปลาจะได้รู้ว่า
เอ็นนี่เร็วเร็วรีบปีน
ปลามาจากไข่
เร็วดีจังเลยไม่มีแดด อ่ะปีนเองเลยปีน
เห็นไหม
โอ้ไม่ถึงนู่นหรอก
เออ
ไม่ต้องหรอกลูก
เออเออ
ถ่ายแถวนี้ส่องขึ้นไปก็เห็น
เรากลับ
ลื่นนะลูก
ไปอยู่นู่นไป
ไปบนนั้นได้ ไม่ ยิงขึ้นกระดานไม่ได้
อ่ะ action
พ่อนี่เข้าไป
Action มองกล้อง ดี ดีครับ โอเค
พ่อนี่ภาษาอังกฤษอะไรอ่ะโอ้แม่ดูนู่น
ครับโอ้วิวสวยเอาแม่ถ่ายวิวให้ก่อน
เอาอะไรถ่ายไปด้วย
ค่ะ
สะพานการเซ่
วิวสวยจังเลย